เดินหน้าประเทศไทยกับเรื่องของยุติธรรมนะครับในมิติของการลดความเหลื่อมล้ำวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาท่านอธิบดีกรมบังคับคดีนะครับท่านรื่นวดีสุวรรณมงคลและได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ไปติดตามเนื้อหาในการสนทนากันครับสวัสดีครับ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำกับงานยุติธรรมมีความสำคัญยังไงครับ
เรียนพี่น้องประชาชนนะครับผมขอเท้าความ คราวที่เราได้คุยเป็นรอบนึงแล้ว ผมเรียนว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ย124 ปีเนี่ย เราเปลี่ยนจากกระทรวงศาล
ครับ
มาเป็นกระทรวงที่มีความหลากหลายในการทำงาน
ครับ
มากมายนะครับท่านคงจำได้ เรามีงานกระทรวงยุติธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้มีอยู่6ด้านด้วยกัน นะครับเรื่องแรกคืออำนวยความยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับด้านที่2ก็คืองาน พัฒนาพื้นฐานนิสัยก็คืองานพวกเรือนจำพวกต้องโทษต่างๆงานที่3คือป้องกันและปราบปรามยาเสพติดงานที่4ป้องกันและปราบปรามเรื่องทุจริต
ครับ
งานที่5คืองานอาชญากรรมพิเศษเพราะเรามีหน่วยสอบสวนพิเศษมีหน่วย ป้องกันปราบปรามการฟอกเงินมีหน่วยนิติวิทยาศาสตร์นี่แหละมาอยู่กลุ่มนี้ งานสุดท้ายก็ยังเป็นงานของด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมให้กับรัฐบาลที่ควบคุมยุทธศาสตร์ว่าด้วยการติดตามผลงานการแก้ไขกฎหมายเป็นภาพรวมให้กับรัฐบาลนะฮะที่กระทรวงอื่นดำเนินการอันนี้เป็นงานกรอบงาน
ครับ
วันนี้เราจะคุยเรื่อง อำนวยความยุติธรรมและความเหลื่อมล้ำนะครับ
ครับ
งานนี้เราให้กรมหลักๆดูแลอยู่3หน่วยงานกรมหลักนะก็จริงแล้วทุกกรมเราเนี่ยจะเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
สนับสนุนซึ่งกันและกันแต่กรมหลักที่ทำงานอยู่นี้ก็คือ กรม คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ครับ
นะมีกรมบังคับคดี สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์3หน่วยงานที่จะเป็นหน่วยงานหลักของงานที่ว่าด้วยอำนวยยุติธรรมและความเหลื่อมล้ำนะครับ
ครับ
งาน ชิ้นแรกที่อยากจะเรียนที่เราดำเนินการอยู่คือเรื่องกองทุนยุติธรรมนะกองทุนยุติธรรมเนี่ย เป็นเรื่องของที่กระทรวงยุติธรรมได้ออกเป็นระเบียบ ตั้งมาตั้งแต่ปี 49 นะมาถึงเวลานี้ก็เกือบ10
ครับ
ปีนะครับแต่สิ่งที่เราพบปัจจุบันคือ การช่วยเหลือประชาชนได้ใช้กองทุนยุติธรรมเนี่ยมันไม่ทั่วถึง นะครับก็เนื่องจากโครงสร้างของส่วนยุติธรรมด้วย แล้วก็เรื่องต่างๆที่เข้ามาร้องเรียนเนี่ยมันจะผ่านการพิจารณาจาก หน่วยส่วนวิภาคของเราตามจังหวัดซึ่งเรามียุติธรรมจังหวัดไม่ค่อยครบ
เขาไม่รู้หรือว่าเขาไม่ใช้
และท้ายสุด เป็นทั้งสองอย่าง
ครับ
น่าจะไม่รู้แต่ว่าน่าอยากจะใช้อันนั้นแหละเราก็ต้องให้การบริการของรัฐเข้าถึงประชาชนนะเป็นนโยบายรัฐบาล
ครับ ครับ
ถ้าลองดูที่ว่าเขาช่วยเหลืออะไรกับชาวบ้านบ้าง นะเราจะเป็นคำตอบแล้วเขาช่วยเช่นการประกันตัว ไม่มีใครอยู่ในคุกแล้วครับเขาอยากประกันตัว
ครับ
เขาอยากมีค่าทนาย ค่าธรรมเนียมศาลค่าตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่าแม้กระทั่งยานค่ายานพาหนะหรือค่าที่พัก
บางคนเขาก็แทบจะไม่มีเลยนะฮะจะต้องเข้ามากรุงเทพจะต้องเข้าไปทำภารกิจ
ใช่ครับ คือ ระเบียบนี้มันต้องการให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้มีโอกาสต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมที่เท่าเทียมกัน
ครับ
ไม่ใช่ให้คนรวยเท่านั้นที่จะมีเงินมีทองมาจ้างนู่นจ้างนี่ 4-5 ประเด็นที่บอก
ท่านมนตรีเคยได้ยินบอกว่ามีแต่คนจนเท่านั้นที่ติดคุก
นั่นแหละครับมันระเบียบกองทุนยุติธรรมจึงเกิดขึ้นมาเราไม่ได้คิดว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เขาจะถูกหรือผิดเป็นเรื่องของศาลยุติธรรม นะครับแต่ต้องให้ประชาชนทุกคนได้มีสิทธิในการต่อสู้เรื่องนี้ครับ
ครับ
เพราะเหตุอย่างนี้เองนะครับเราก็เลยปรับอยู่สองเรื่องคือเรื่องมีความจำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ได้เอาเข้าไปสู่นโยบายของรัฐบาลข้อที่ 11 ว่าให้กองทุนยุติธรรมเนี่ยได้สนับสนุนอำนวยการยุติธรรมให้แก่ราษฎรด้วย
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเลยให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ จากระเบียบกระทรวงยุติธรรมแค่นั้นภายในกระทรวงก็ตั้งเป็นพระราชบัญญัตินะเรื่องนี้อยู่ที่สนช.ละนะครับมันจะมีคณะกรรมการมีเจ้าที่ดูแลกันละเอียดแล้วก็มีกองทุนตั้งมาสนับสนุนที่ชัดเจนขึ้นมีเจ้าที่ดูแลเฉพาะเมื่อก่อนนี้มันเป็นระเบียบ
ครับ
เราก็ไม่มีเจ้าที่มันก็ดูแค่ห่างๆดูคือดูแต่ว่าข้อมูลไม่ชัดเจน
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกไม่เข้าสู่ประชาชนก็หมายความว่า เราจะเห็นว่าการที่ประชาชนอยู่ห่างไกลต่างจังหวัดแล้วต้องเข้ามาแล้วส่งมาร้องโดยที่รัฐมนตรีแต่ผมเนี่ยต้องนั่งพิจารณาแต่เดือนแต่ละครั้งละครั้งเนี่ยประชาชนทั้งประเทศเนี่ยผมว่าไม่น่าจะทันเวลานะครับ เมื่อวันที่8 ธันวาที่ผ่านมานะฮะปี57เนี่ย เราคิดว่า กระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงที่ดูแลประชาชนในพื้นที่เขามีกำนันผู้ใหญ่บ้านแบ่งตำบลแบ่งอำเภอชัดเจนเนี่ยเขาน่าจะใกล้ชิดกับสถานการณ์ต่างๆได้ เราจึงทำข้อตกลง MOU กับกระทรวงมหาดไทยให้เป็น
ครับ ฝากงานหน่อย
ฝากงานนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับตั้งแต่มิถุนาคือเราเริ่มมาเกือบ
ครับ
6-7 เดือนแล้วเราก็สร้างความรับรู้กับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอ ได้เข้าใจวิธีการพิจารณานะครับ แล้วก็มิถุนากรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มแล้ว
ครับ
ให้ 76 จังหวัดทั้งหมดเนี่ยภูมิภาคนะครับโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้ดูแลและพิจารณาได้เลย นะครับ ที่เราติดตามที่ผ่านมาเนี่ยมีประมาณ53จังหวัดที่ดำเนินการแล้วนะ
ใช้สิทธิ์แล้วฮะ
23 จังหวัดเนี่ยยังผมกำลังติดตามอยู่ว่าทำไมยังไม่เริ่มคือ53จังหวัดนี่จังหวัดได้เริ่มพิจารณาประมาณ 34-35 จังหวัดอีกจังหวัดจะหาข้อมูลอยู่นั่นแสดงว่า
ครับ
กระทรวงยุติธรรมไม่ได้รอพระราชบัญญัติเกิดขึ้นนะฮะใช้ระเบียบเนี่ยแล้วก็เดินงานเดินหน้าไปเลย
ครับ คือท่านลุกด้วยไม่ได้คือต้องไปรู้ว่าเขาไม่ใช้สิทธิ์หรือว่า ข้อมูลที่บอกว่าฝากไปทำให้ไปทำยังไปไม่ถึงคืออยากจะรู้ว่าเป็นยังไง
ทราบแล้วครับแต่วันนี้เรากำลังเช็คกันอยู่ว่าอีก 20-30 จังหวัดเนี่ยทำไมยังไม่ดำเนินการนะฮะ
หรือเขาไม่มีปัญหา
ตอนนี้กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ท่านไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านเพราะในอำเภอเนี่ยเราได้ชี้แจงในอำเภอแล้วผมก็เรียนท่านในอำเภอเวลาท่านประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนเนี่ยท่านชี้แจงไป
ครับ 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 ครับ
นะครับท่านไปที่นั่นไปหากำนันกำนันก็จะ ส่งรายชื่อส่งอะไรท่านนายอำเภอจะรู้ดีก็ส่งรวบรวมมาทำยุติธรรมจังหวัดคือจะเป็นเลขาอนุคือผู้ว่าราชการจะเป็นอนุประธานอนุแล้วนั่งพิจารณาเลยตรงนั้นไปจะจบ
ครับ ครับ
ถ้าท่านเข้าข่ายทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับการดูแลนะครับ งานพวกนี้มันมีปัญหาแน่ผมก็บอกข้าราชการว่าต้องมีปัญหาและติดติดขัดแต่ว่าเราได้เริ่มแล้วเอาการเมืองงานของรัฐเนี่ยเข้าไปสู่ประชาชนแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะกล่าวเรียนพี่น้องประชาชนว่านี่ความห่วงใยที่รัฐบาลมีนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองที่เราเห็นประเด็นเดียวกันคือพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายหรือเราเรียกว่าพรบเยียวยาปี
ครับ
44นะมันก็จะดูแลบุคคลที่ ได้รับทางด้านคดีอาญาเกี่ยวกับบาดเจ็บล้มตายหรือว่าผิดทางเพศเยาวชนพวกนี้
ครับ
คืออยู่ดีๆแล้วเดินไปไม่รู้ใครยิงเสียชีวิตบาดเจ็บตรงนี้อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐต้องเยียวยาให้เขาหรือคดีที่ถ้าเรียกว่าเป็นแพะอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนจะต้องเป็นแพะสีขาวแพะสีเทาเนี่ยจะลำบากหน่อย
ก็เรียนว่าอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าคดีแพะคดีจับผิดอะไรเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมัน เป็นระบบการอะไรอ่ะการสอบสวนใช่ไหมกล่าวหา
ครับ กล่าวหาฮะ
มันก็จำเป็นต้องเรียกมาแต่นี้คนที่ใช้ตรงนี้ได้ก็ต้องคดีสิ้นสุดในศาลชั้นใดชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต้องมาพูดรายละเอียดกันถ้าเกิดการผิดพลาดเจ้าที่ท่านก็เยียวยาตรงนี้ได้นะครับไอ้ตรงนี้แหละ ประเด็นนี้ก็เช่นเดียวกันมันไม่เข้าถึงประชาชนนะครับก็เลยไปทำ MOU สถานีตำรวจก่อนหน้านั้นที่เราทำกันเองเนี่ยนะปี 44 เป็นต้นมาเนี่ยเห็นว่าปีประมาณสัก 18% ที่มาใช้เราเทียบจากคดีที่เกิดขึ้น
ครับ
กับสถานีตำรวจ พอหลังจากระยะหนึ่งผมก็เลยบอกให้ท่านทิบดีท่านเป็นตำรวจเก่าท่านบอกลองไปดูท่านก็ไปบอกกล่าวกับสถานีตำรวจทุกแห่ง
ครับ
ว่าให้บอกด้วยนะเรามีพรบเยียวยาเนี่ยประชาชนใช้ได้รักษานี้นี่ไป ก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 38% เท่าตัวนะ
ก็โอเค
แต่วันนี้เนี่ยตั้งแต่ MOU กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันที่ 8 วันเดียวกันนี่แหละให้สถานีตำรวจ 467 สถานี โดยผมแต่งตั้งพนักงานสอบสวนเป็นพนักงานโดยเจ้าหน้าที่
ครับ
ของพรบเยียวยา
ครับ
วันนี้เพิ่มมา 65% แสดงว่าประชาชนรับรู้มากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะคดีต่างๆที่เริ่มเนี่ยเจ้าที่สอบสวนจะชี้แจงเลยว่าคุณมีสิทธิ์อย่างนี้เขาจะทำเลยอันนี้แหละครับผมว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เราดำเนินการ
เหมือนกับที่เราเห็นในหนังแล้วฝรั่งเขาบอกสิทธิ์ผู้ที่เสียหายหรือผู้ต้องหาเนี่ยแบบนี้เนี่ยตอนนี้คือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราเริ่มที่จะเข้าใจและทำหน้าที่ตรงนี้มากขึ้นแล้ว
ถูกต้องครับย้อนกลับไป เกี่ยวกับเรื่องกองทุนยุติธรรมนิดหนึ่งเราเห็นเปอร์เซ็นต์แล้วว่าปี57พอปี58ที่เรายังไม่ถึงสิ้นปีเลยก็โดดมามากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
35% แสดงว่าการเข้าถึงกองทุนยุติธรรมประชาชนนี่เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
อีก20 จังหวัดเดี๋ยวผมไปตรวจสอบนิดหนึ่งอาจจะเกิดความเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะแต่ว่าทางผู้ว่าทางมหาดไทยเนี่ยเขารับทราบหมดแล้ว
ครับ ครับ
และยินดีที่จะทำให้เรานะครับ
ครับ
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไปเชื่อมโยงกับ ศูนย์ยุติธรรมชุมชน เราจะสร้างศูนย์ยุติธรรมชุมชนให้เสร็จภายในปีนี้ตำบลละ1ศูนย์ 7,255 ศูนย์ตามตำบลแหละครับ คือจริงๆแล้วก็มีแผนเสร็จปี 60 ผมเร่งรัดขึ้นมาเพราะศูนย์เนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับ ศูนย์ดำรงธรรมที่อยู่ในตามตำบลหมู่บ้านแล้วก็ ไปสอดคล้องกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะทำเรื่องกองทุนยุติธรรมเรื่องเยียวยาท่านเห็นภาพนี้ไหม
ครับ
แล้วก็จะไปสอดคล้องกับการกระจายความรู้ด้านกฎหมายให้ประชาชนด้วยแล้วก็จะไปสอดคล้องด้วยการไกล่เกลี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังเราต้องเร่งทำศูนย์อันนี้เป็นศูนย์ซึ่งศูนย์อันนี้มันก็เชื่อมโยงกับมหาดไทยแหละครับว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนจิตวิญญาณเขาเนี่ยพวกครูอาจารย์ก็จะมาเป็นข้าราชการชุดนี้เพื่อช่วยเหลือระดับพื้นที่ให้ก็ได้นะครับก็จะมีออกพระราชบัญญัติศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะฮะผมก็จะเร่งรัดให้เสร็จสิ้นภายในรัฐบาลชุดนี้
ครับ ครับ ครับ
งานมันจะเชื่อมโยงเป็นระบบแล้วผมคิดว่าการเข้าถึงความช่วยเหลือด้านยุติธรรมให้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้บนยุติธรรมเนี่ยผมว่า
ครับ
น่าจะไปได้ดีในระบบที่เราสร้างขึ้นมาต้องขอบคุณสมาคมแห่งชาติขอบคุณท่านอัยการขอบคุณสภาทนายความที่ร่วมเป็นคณะกรรมการกองทุนและขอบคุณกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ดำเนินการ
ครับ ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกมันเชื่อมโยงกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ เรื่องนี้อยากกราบเรียนว่า เราเห็นว่าคดีความเนี่ยมันค้างอยู่ในกระบวนการมาก ไม่ว่าอยู่กับกระทรวงยุติธรรมเองก็มีเพราะเรามีศูนย์มีหน่วยอาชญากรรมพิเศษอยู่กระทรวงแห่งชาติอยู่อัยการอยู่ศาลยุติธรรมก็ตามเนี่ยเราทำยังไงถึงคดีก่อนหรือระหว่างหลังเนี่ยมันจะลดภาระของ ในกระบวนการยุติธรรมได้เพราะการทำคดีความเนี่ยมันมีต้นทุน
ครับ
เจ้าที่ต้นทุนอุปกรณ์อะไรมีหมดแล้วครับคดีหนึ่ง มาก วันนี้เรามีระบบการไกล่เกลี่ยที่เป็นใช้กันอยู่นะฮะมีกฎหมายรองรับและเป็นหน้าที่โดยชัดเจนเนี่ย เราจะมีอยู่4ระดับด้วยกันระดับแรกมีอยู่แล้วพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่มีท่านนายอำเภอ ในการดูแลแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เขาไกล่เกลี่ยกันก่อนคดีความนะฮะ
ครับ
ที่สองก็มีในชั้น ศาลธรรมโดยหน้าที่เห็นว่าท่านศาลธรรม
ครับ
ระดับ3ซึ่งมีอยู่คือกรมบังคับคดีเดี๋ยวท่านอธิบดีจะชี้แจงฟังเมื่อศาลสั่งเรียบร้อยระบบการคดีแพ่งคดีอะไรก็จะมีการไกล่เกลี่ยได้หลังจากศาลที่ทำหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่สี่ก็มีพระราชบัญญัติเรียบร้อยและอนุญาโตตุลาการอันนี้ได้ยิน พระราชบัญญัติออกเสร็จเรียบร้อยแต่งานไม่ค่อยเดินกำลังผลักดันกันอยู่นะเมื่อวานก็แก้
ครับ
พระราชบัญญัติพรบอนุญาโตตุลาการเข้าครม.ไปแล้วปรับให้มันทันสมัยครับ
ครับ ครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับขอบพระคุณที่ปฏิเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
การสนทนาระหว่างผมและแขกรับเชิญทั้ง3ท่านยังคงมีต่อเนื่องอีกต่อหนึ่งนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้เดินหน้าประเทศไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ